เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยา
อย่านะอย่านะ
เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
เหี้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยไอ้ปีน้ำแข็ง
เจ็บเจ็บเจ็บไอ้ตรงระเบียงเจ็บ
พอเย็นไปเดินเล่นมาเหี้ย เอ็ม สี่ ไม่ดีดเป็นม้าเลย
ตรงนี้มี คน
Watch out!
สวย
เข้ามาฆ่ามันเข้ามาฆ่ามัน
วิ่งไปกดดังหรอวะ
มีแค่ลูกซองนะ
เนี่ยข้างหน้า มีบอทเนี่ย
บอทว่ากันจะ
มึงยิงบอทไอโอม ไหนวะล่ะ โอ้ชั้นบนเคน สวย
ตกตายพี่
คอนคอนมาละ
<laughs> ตกตาย
ไม่ตายหรอ
ตกตายปะ
ไม่ตาย
หน้าหนูสองตัว
โอ้โหโอ้โห
โกดังว่าวะ
เกียยิงบอทว่ะ
บอดมาอะไรเด้อคน อ่า
นี่บอท
เนี่ยเนี่ยคน
เออกี้พี่
Watch out!
ยังไง
เออนั่นแหละ
ว้า
ไม่โดนไม่โดน
ว
แอร์ไว้แอร์ไว้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยา
อย่านะอย่านะ
เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
เหี้ย
เอาไงพวกเราโกรธมันไหม
กระบาลแยกเลยพี่ กระบาลผมแยก
รู้สึกโกรธมันไหม
โกรธมาก
มันยิงอย่างเงี้ยรู้สึกโกรธมันไหม
กระบาลผมแยกเลยพี่
อะชึ
นี่ก็มีพี่
บ
แต่
เข้าบ้านช้าโดนยิง
ไอ้ที่
<laughs> ไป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 
สองตัวพี่
เฮ้ย
เล่นไปแล้วเล่นไปเล่นไป
โอ้ย
เฮ้ย
ได้ปะได้ปะ
ธรรมดาโอม
สู้สู้
มีพี่ซ้อนอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องกลัวว่าใครจะตายหรอก
เออ มีรถเปลี่ยนตรงโรงเรียนพี่
ขี่รถ
รถ
เฮ้ย
มา
รถมารถมารถมา
มีรถมา เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดมันเจ็บหนักๆกันเลย เออมี
ไหนวะ
ขึ้นขึ้นไปตัวหนึ่งขึ้นไปตัวหนึ่ง
คนโดนทั้งตุ้ม
มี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 ชุดก็ไอ้ Catzila ชุด
มันมีตัวไม่ลงรถไว้พี่
อ่ะมันมีชุด Catzila ด้วยเหรอ
หลังหลังรถรถรถ รถรถ
Watch out!
มันมันยิงเราเหรอ
สองตี
บ้านนี้มีบ้านนี้มีบ้านนี้มี
บ้านซ้ายมีพี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเอพี่น้ำแข็ง
เจ็บเจ็บเจ็บไอ้ตรงระเบียงเจ็บ
มีนะพี่
เข้า
โอมโอมตัวหนึ่ง ซ้ายซ้าย พี่เหนียวซ้าย
ไว้
บอลบอลบอลอ้อมมาคานเข้ามาไม่ได้
ระวังระวังระวังฝั่งนู้นบ้านนู้นมีอีกบ้าน L บ้าน
กำลังกำลัง
L
อ้อมเอาไปเข้าข้างในก็ได้ข้างในก็ได้เออ
อ้อม
บ้าน L มีนะ
คานคานมาหน่อยตรงนี้
บ้าน L มีนะเจ๊
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอเคพี่ไอ้ตัวไอ้ตี้เมื่อกี้ไง
คานคานมาวันนี้มาเฮ้ย
โอ้โห
โทษทีโทษที
เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยเราต้องแก้แค้นว่ะจังหวะเนี้ย
ขึ้นหลังคา หลังคา
เราจิ้มตรงไหนดีวะ
อาคารน็อกเลยปะ จิ้มกำแพงจิ้มฝั่งนู้นก็ได้พี่
หลังคาเนี่ยหลังคาบ้านเนี้ย
จิ้มฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ
ขึ้นกำแพงนี้ก็ได้พี่
ฝั่งนี้
กูจิ้มตรงนี้แม่งแหละ
กำแพงเนี้ยจิ้มเลยก็ได้เออ
โอ๊ยเบียดทำไมวะเนี่ย เจ๊ยิงลอดช่อง
นี่ไง ยิงอ้อมกูไอ้
มีอยู่ไม่ใช่หรอ
มันดาวอยู่อะหมดเลยเหรอสองตัวเหรอ
หมดแล้ว หมดแล้วอืม
โอ้โหสองตัวทำห้าวอีแซด
ชั้นสองชั้นสองเจ๊เจ๊มันมันเล็งอยู่มันไม่
มองไม่เห็นมอง
เออนี่มาขึ้นนี่ขึ้นมาตรงนี้เออ
มาตรงนี้ตรงนี้ เห็นชั้นสองปะเออนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่ mark เลย
สตาร์ทรถรอชาร์จก่อนสตาร์ทรถรอชาร์จก่อน
เล็งไว้เออที่ mark
เดี๋ยวมันจะโผล่มาเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้เจ๊ ใช่ใช่
ผมรอผลงานคุณอยู่เนี่ยฮัลโหล
มีมีเจ๊มี ชาร์จเลยพี่ตัวเดียวจบ
ไม่ได้ต้องมีคนเปิดน้อง
แต่หนูยิงให้มันสะดุ้งก่อนพี่หนูยิงให้มันสะดุ้งทีนึง
เออเออเออไปไปไป
โอ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วข้างบนข้างบนข้างบนดาดฟ้า
เออ โอเค เข้าหัวแล้วหนึ่ง
เออ โอมลองปั๊มยาวะ
แต่น็อกแล้วพี่ดาดฟ้าสองตัว แต่น็อกแล้วแต่
โอมพี่ปั๊มยา
นะ
สามวิ
สามตัว
สองตัวสองตัวโอม ถอยมา ข้างล่างหนึ่งตัว
กูลูกอีขี้ลาก
ข้างล่างเจ็บข้างล่างเจ็บข้างล่างเจ็บ ห้องห้องซ้ายโอมโอมข้างล่างแล้วโดดโดดลงล่าง
ว้ายตายแล้ว
สองตัวไงวะเจ๊มันมันมันปั๊มยาสามตัวเลย
แต่ก็โดนสไนป์
เฉียวเฉียวหัว
ไหน
นั่นไง
<laughs> เฉียวหัว
อ๋อเห็นละ
ต่อเออเป็นไงล่ะพวกมึงอ่ะ
ไป
เออไปไป
ไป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 
เฮ้ย
เอาไปเลยเหรอ
ไป
หมีตดหมีตดเลยว่ะเจ๊เจ๊ยิงหมีตด
เอาชิบหาย
ไอโอมตรงไหนวะ
เฮ้ย เจ๊ยิงหมีตด
บ้านลงนาเหรอ
ใช่ใช่
ลงนาข้างบน พี่สี่ตัว ครบได้อีกตัว หลังกำแพงตัวหนึ่ง
ว้ายไกลหมดน่าสงสาร
เอ๊ะ ตัวเคาะเหรอ
อ๋อเห็นแล้ววิ่งวิ่งลงมาตรงบ้านบ้านเราสองตัว
มันอยู่ที่โบสถ์ ที่บ้านมีตัวนึงที่โบสถ์ด้วย
คิดตรงนี้ก่อนนะ
เออมันต้องชิดตรงนั้นอยู่แล้ว
ต้องไปไหนไม่ได้แล้ว
มันไปได้แค่นี้แหละ
พี่เบรกไม่อยู่
บ้านที่เรามาที่หนึ่ง โอมสามชั้นนี้มีไหมที่ไปสามชั้นนี้ได้ไหม
น่าจะได้นะผมไม่เห็น
โบสถ์ไม่น่าจะมีนะถ้ามีโอมโจนิงตาย
โอ้ยน่าจะได้ไอ้สัตว์
มีใช่ไหม
ตรงไหนวะพี่
มุมนี้ผมมองไม่เห็น ไม่เห็นแล้วชั้นสอง
โอเคกูปั๊มยาก่อน
ไม่ต้องขึ้นนะพี่รอก่อน
กูกูไม่ขึ้นหรอก
ดาดฟ้าพี่
ดาดฟ้า
เจ็บเจ็บเจ็บพี่เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่
เจ็บมาก
เจ็บอยู่จริงป่ะ
สวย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 จริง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  โอเค
เนาะ
บ้านโน้นมีพี่
ตรงนี้น็อกแล้วใช่ไหม
บ้านโน้นตัวเดียว
Marked a location.
เราก็น้อยแล้ว
ใช่ใช่ใช่
โอ
บ้าน้ที่เรามาพี่บ้านบ้านที่เรามา
ซาก ซากอารยธรรม
กระโบดโดนโอมหรือเปล่าวะ
ปล่อยมัน
อุ้ยเฮียโดน
เออ
ไม่ยิงไม่กลัวเอาควันไปกินเอาควันไปกิน
เออ
เอาควันไปกินมึงอะควันไปกิน มึงจงเมาควันมึงจงเมาควัน เมาควันไปมึงอะ
หาย กูจะอาสนายยิง
เมาควันไป
ไม่เห็นหัวเลยทีนี้
เหี้ยพี่เหี้ยขึ้นมาพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูช่วยสม
มันเมาควัน
เดี๋ยวกูช่วยสมเอาไป
อย่าเพิ่งขอระเบิด
เอาไปไม่รู้เจ๊ปาควันเฉยๆ
โอ้ยยิงกูยิงกูอ้าย
เหี้ยเมาควันตัวเอง